พระสุรธีธรรมธนพิษเป็นพวกชอบเล่นสวาท
จริงไหมคะที่เขาบอกว่าผู้ชายพูดค้าเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้
<laughs> โอ้ยก็ไม่เสมอไปมั้งไม่รู้เหมือนกันอ่ะครับผมไม่พูดผมเป็นคนพูดครับผมก็เลยไม่รู้ว่าคนพูดค้ารู้สึกยังไงเหมือนกันใช่ ไม่ไม่ครับไม่เลยครับ ไม่ครับ <laughs> อันนี้คือสับสับแล้วเหรออัดแล้วเหรอ
เป็นการแบบ
ก่อนเปิดเปิดเปิดหัวนิดนึงก่อนเออเปิดหัวนิดนึงก่อนเออ
อ๋อเปิดหัว เป็น clickbait อ่าโซได้ครับ
ครับมาวันนี้
ครับ
อ่ามาดูเราเรามางานละครเวทีเราดูบ่อยไหมละครเวทีอ่ะ
ครับ เอาจริงนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยเพราะว่ามันเป็น Phantom Opera of Opera ผมไม่เคยดูเลยมาก่อนในชีวิตละครเวทีเคยดูตอนแบบ ผมว่าน่าจะมีสิบปีแล้วอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้กลับมาดูอีกครั้งอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นเหมือนกัน อืมไม่รู้จะเป็นยังไง
แล้วเราเราเคยได้ยินเราเคยได้ยินมาก่อน
เราเคยได้ยินเพื่อนผมบอกว่าเรื่องนี้อ่ะดีมากแล้วแบบพอผมได้มาดูเพื่อนบอกอุ้ยดีจังเลยทำไมมึงได้มาดูฟรีทำไมกูได้ต้องซื้อบัตรเข้าไปดูอะไรเงี้ยผมบอกเอาเขาเชิญมาไม่รู้เหมือนกัน อะไรเป็นโควต้าดาราใช่เพราะทีเพื่อนเราเป็นเราเป็นดาราเราก็เลยได้ดูอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบอ่าเดี๋ยวเราเปิดใจดูเพราะเพื่อนเคยดูที่ต่างประเทศแล้วบอกว่าดีมากก็เลยอยากมาดูที่ไทยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเพราะมันก็จองตั๋วมาดูแล้วเหมือนกันใช่ครับ
แล้ววันนี้เนาะมาละ
วันนี้เราก็ได้เปิดโลกละเรามาดูแล้วว่าจะเป็นยังไงเราจะชื่นชอบหรือเปล่าจะเป็นยังไงแต่เขาบอกว่าดีมากเราก็แต่ว่าเราจะไม่ไม่คาดหวังไปก่อนเพราะว่าเราต้องเปิดไปแบบโล่งๆเนาะ
แต่เราต้องเปิดใจดู
เราจะได้เราจะได้รับแบบเต็มร้อยเข้ามาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมว่าดีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะเดี๋ยวถ้าดีแล้วเดี๋ยวรอดูว่าแบบอ่ะเราจะรีวิวยังไง
ครับ ก็ถ้าดีแล้วเดี๋ยวเราขายของแน่นอนนะครับเรามาขายแน่นอนถ้าดีนะครับแต่ดีอยู่แล้วเนาะใช่เพราะคนเยอะมากไม่งั้นถ้าไม่ดีจริงเขาไม่กล้าเชิญคนมาเยอะขนาดนี้อ่าถูกไหมคะ
อ่ะเพราะงั้นเราต้องพูดถึงซีรีส์ของเราหน่อย
ครับจารึกรติชาตอนนี้เข้าสู่
จาก
อี พี แปด แล้วนะครับวีคนี้บอกเลยว่า
ยังไง
อี พี นี้
มันยังไงมันมันยังไง
ไม่ เอ่อไปอยู่กับสองต่อสองแล้วนะอ่าแล้วก็ไม่ใช่แค่คู่ผมด้วยโอ้ยบอกเลยว่า ปกติมันก็จะหวานกันแบบเล็กๆน้อยๆใช่ไหมแบบคอยให้ลูกคุณแบบเขินๆคราวนี้แหละค่ะ บอกได้เลยว่าเตรียมทิชชู่ซับเหงื่อกันได้เลยนะคะบอกว่าเหงื่อแตกกันแน่นอน
นี่ขนาดก่อนหน้านี้มันก็แทบจะแย่กันแล้วนะแฟนๆอ่ะความหวานของแบบว่า
ทำไมคะ ไม่ช่วงก่อนก่อนหน้านี้มันแค่นี้ไงมันแค่แบบเซลแบบเซลเซลจีบจีบตามจีบตามง้อแอลเอิญแต่คราวนี้คือเราได้อยู่ด้วยกัน อย่าง ฉันมิตรสสหายโอ้ยโอ้ยพูดผิดๆถูกๆคือได้อยู่ด้วยกันแล้วมันเริ่มมีความรักที่ค่อนข้างเข้มข้นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับจริงจังมากขึ้น ก็อยากให้ไปรอดูแล้วกันว่ามันเข้มข้นและจริงจังยังไงนะครับ
แล้วแฟนๆจะไหวไหมเนี่ยทีเนี้ย
แฟนๆไหวไหมไม่รู้แต่ผมไม่ไหวแล้วเพราะว่าผมแอบไปดูไว้เล็กๆน้อยๆแล้ว
มี spoil สักนิดไหมว่าแบบแฟนๆต้องแบบยังไง
ก็เอ่อ เตรียมใจไว้ให้ดีนะครับ หวานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลยว่าขึ้นตางดของหวานรอไว้เลยสองวันแล้วก็ไปดูซีรีส์นะครับหวานแน่นอนเลย
เลย
โอ้เลยล่ะ
ก่อนหน้านี้จริงๆอะขนาดว่ายังไม่ได้ว่าแบบมีความรักกันแบบขนาดนั้นอะไรเงี้ยเรายังมีความหวานมีความอะไรเงี้ยที่แบบถือว่าแปลกๆอยู่นะแฟนๆก็มองว่าอุ้ยทำไม
ครับ
หวานกันขนาดนี้อย่างเงี้ย
ก็ด้วยด้วยผมรู้สึกว่าด้วยตัวละครและซีรีส์อ่ะมันเป็นเอ่อเรื่องราวที่ ค่อนข้างจะ ถ่ายทอดออกมาด้วยความรู้สึกของตัวละครนะครับคือไม่ค่อยมีใครปิดกั้นอ่ะด้วยตัวของธีรธรเองตัวรติเองตัวนายน้อยเดชเองหรือว่าตัวเมฆ อะไรเงี้ยครับมันค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่แสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาค่อนข้างชัดเจนแม้ว่าอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้สื่อออกมาทางกริยามากมายขนาดนั้นแต่ว่าด้วย energy แววตาความความต้องการของเขาลึกๆข้างในอ่ะมันรู้สึกว่ามันถูกถ่ายทอดออกมาจนทำให้คนดูรู้สึกได้จริงๆว่าแบบไอ้ไอ้สี่คนเนี้ยมันแบบมันมีความต้องการแบบมีความรักความรู้สึกต่อกันอยู่จริงๆแม้ว่าไม่ได้พูดออกมาอะไรเงี้ยครับ
ถึงจะมีแบบว่าความแบบต้องห้ามนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือค่อนข้างที่จะชัดเจนจากแววตา
อ่า ต้องห้ามกี่โมง ทีละติค้าบอกว่าแบบกลัวคนรู้ไปงานวัด
เออ
ถวายสายบัว
อ่า
ตักบาตรลอยกระทง
ไม่รู้กี่โมง
เดินจับมือกลางตลาดไม่รู้กี่โมงรับกี่โมงกลัวกี่โมง
ไม่รู้กี่ โมง เออ
คือถ้าแบบถ้าจะโดนประหารอ่ะตายแล้วค่ะ <laughs> เรียบร้อยถ้าไม่ใช่ไม่ใช่พระเอกนายเอกตายไปแล้วค่ะเราโดนจับเขาขังคุกไปแล้วอะไรแบบนั้น
แล้วถ้างั้นอ่ะแล้วความหวานมันมาแล้วแล้วความขมมันจะมีไหมอ่ะ
ก
มันมันกลัวความขมเหมือนกันนะ
็ อี พี สอง อี พี นี้เราจะให้หวานไปก่อน
อ่า
ค่อยมีขมแทรกเข้ามาหลอกให้ตายใจแล้วค่อยรับความขมกันไปแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
หลอกให้ตายใจ เออ
อะไรแบบนั้นครับ
แล้วความขมนะแฟนๆต้องยังไงน้ำตา
ผมว่ามันเป็นความขมที่ไม่ใช่ตัวละครสองตัวมันไม่รักกันครับมันเป็นความขมที่เราต้องอยู่ให้ได้กับความเอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ ความสัมพันธ์อื่นๆรอบกะรอบข้างดีกว่าอยู่ที่
มันมีความกดดันจาก
สิ่งแวดรายล้อมใช่ทั้งกับครอบครัวของผมด้วยเสด็จย่าด้วยหรือว่าด้วยตัวเอ่อยศถาบรรดาศักดิ์ของตัวคุณรติเองความสัมพันธ์ของแม่บัวผันความสัมพันธ์ของแม่บัวผันแล้วก็
อย่างอื่นที่
คุณชัยรุตที่แบบเขากดขี่คุณรติมากๆเลยอะไรเงี้ยครับคือมันจะมีความแบบความสัมพันธ์อื่นๆที่ทำให้มันขมขึ้นมาเองแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่สองสองตัวละครอ่ะ
อ่าไม่ได้เกิดจากความไม่รักกัน
มันมีปากเสียงหรือทะเลาะกันเองไม่ไม่เกิดจากความไม่รักกันแต่ว่า
แต่มันเกิดจากความกดดันรอบ
กดใช่เกิดจากความกดดันกดเกิดจากความที่เราต้องฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปให้ได้มากกว่าใช่ครับแต่จริงๆแล้วคือสองตัวละครนี้มันหวานมากหวานมากแต่ก็เลยหวานกันนักใช่ไหมเขาก็เลยปาความขมมาใส่เขาให้เราอะไรอย่างงี้มากกว่าใช่ครับ
ๆจะได้มีความแบบครบรสสักหน่อย
จะได้ครบรสจะได้รู้สึกว่ามันไม่หวานไม่เลี่ยนเกินไป
หวานอย่างเดียวก็กลัวแต่เบาหวานจะ
ใช่ไหมใช่ไหมครับมันหวานอย่างเดียวไม่ได้เนาะมันต้องมีอย่างอื่นเข้ามาแซมด้วยให้รู้สึกว่าว่าเออจะรักกันมากนักใช่ไหมอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหมก็ปาเข้าไปเลยดราม่าเข้าไปเลยอะไรเงี้ยครับ
ถ้างั้นก็ฝากให้แฟนๆรอดูเนาะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับจารึกรติชานะครับหรือว่า Memoir of Rati นะครับทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งนะครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ Netflix นะครับสามทุ่มครึ่งตอนนี้ก็ อี พี แปด แล้วนะครับก็จะหวานมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะมีความขมแซมเข้ามาเล็กน้อยแต่ว่ารับประกันเลยว่าสนุกแล้วก็ครบรสแน่นอนนะครับฝากด้วยนะครับ
เราไม่ได้มีแค่ซีรีส์เรามีเพลงประกอบด้วยที่แบบ
ถูกอุ้ยเราลืมไปได้ยังไง จารึกไว้ชั่วกาลนิรันดร์นะครับก็ฝากด้วยนะครับก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของเราสองคนนะครับของตัวผมเองเกรทสพลนะครับแล้วก็คุณอินสารินนะครับแล้วก็ร่วมร้องประกอบเพลงนี้นะครับก็ถ้าใครดูซีรีส์เพลินๆได้ยินเสียงแบบเอ๊ะเพลงนี้เพลงใครร้องไม่ต้องตกใจครับมีผมเองครับฝากด้วยนะครับ
โอเคเรียบร้อย
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ